สวัสดีครับพี่น้อง ผมชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะแกงสะอมนะฮะ นี่ฮะ สะอมสด ก็จะมีผักหว้า แล้วก็จะมีอะไรนะ ผักเคือเจื้อกนะครับ เนี่ย อันนั้นคือผักเคือเจื้อกครับ อันนี้ผักเคือเจื้อก พี่น้องรู้จักกันบ่ มองไม่เห็นชัด สะอม นี่เก็บมาปรับปรุงก็เข้ามา แล้วก็ที่สำคัญนะพี่น้อง มีไข่มดแดงด้วยนะฮะ ก็ไหม นี่
เดี๋ยวผมจะกันนะ
แล้วทีนี้มันก็จะทำการเลือกผักก่อน อันนี้คือเป็นผัก เขาเรียกอะไร ผักเคือเจื้อกนะคะ หาได้ตามภูเขาหรือว่าตามป่าต้นสนนะฮะ แกงผักก็คล้ายๆ ผักหวานอ่ะ มันก็จะแกงใส่สะอมแล้วก็ผักเคือเจื้อกนะ ก็จะมีใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่น้ำปูนะฮะ แซ่บๆ ไปด้วยกันพี่น้อง ถ้าเป็นคนไทยใหญ่อาจจะรู้จักดีนะฮะ ก็ผักอันนี้เขาต้องใส่อะไรบ้าง แต่ว่ามนจะแกงแบบประเทศไทยนะ เหมือนผักหวานอ้อยอะ ไข่มดแดงก็ใส่สุดท้าย แล้วที่สำคัญมนก็จะใส่ เขาเรียกว่าอะไร ใส่น้ำปูลงไปนิดนึงแล้ว แล้วมนก็จะใส่ปูลองภูเขาลงนิดนึงนะครับ นี่คือปูลองของมน ใส่เนี่ยมันก็จะเข้มข้นมากๆ นะครับเนาะ แล้วก็มนก็จะมาตอบอันที่คนที่บอกมนว่า แล้วเงินบริจาคที่บริจาคป้ามานะครับเนาะ ก็ไม่ถึงหมื่นนะครับ มนก็แลกเปลี่ยนเป็นเงินจ๊าดให้ป้าหมดแล้วนะ แต่ว่า การควบคุมแบบว่าเรื่องเงินเรื่องอะไร มนก็ใช้จ่ายที่โรงพยาบาลมั่ง แล้วก็เหลือนิดนึงก็เอาไว้ใช้จ่ายค่าแพมเพิร์สค่าอะไรนิดนึงที่บ้านนะ มนก็ช่วยเหลืออยู่นะครับพี่น้อง แล้วก็มนขอบคุณมากๆที่ช่วยนะครับเนาะ ที่ได้มา ที่พี่น้องเขา ที่พี่น้องคนไทยเขาโอนเงินมาก็ได้ 8,300 บาทนะครับเนาะ ก็บางคนก็บอกเรื่องเงินบริจาคเยอะแยะมากมายเนี่ย แต่นี่มนบอกความจริงนะครับ แต่มนไม่ วันนั้นไม่ คลิปที่มนถ่ายรูปให้พี่น้องดูอะ แล้วแต่มนไม่ได้บอกว่า เนี่ยเงินไทยเท่านั้นเท่าไหร่ คนนั้นเท่าไหร่ คนเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย มนไม่ได้บอกอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็ชื่ออะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่อยากให้ออกสื่อนะครับ ชื่อนามสกุลหรืออะไรอย่างนี้นะ มนต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆ แล้วก็หลังจากว่ามนลบคลิปทำไม เพราะว่าคลิปมันเป็นรูปที่ป้าของมนไม่ได้ใส่เสื้อ แล้วทีนี้ก็ยูทูบเขาแจ้งเตือนมาทางอีเมลนะฮะ มนก็กลัวมีปัญหาอะไรทั้งสอง มนก็เลยลบนะครับ ขอโทษจริงๆ นะ ตอนนี้ป้าก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ อยู่ที่กระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าคลิปของมนมันเป็นคลิปที่ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย มนไม่อยากจะให้พี่น้องได้ดูภาพแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ แต่ว่ามนก็พยายามแล้วก็ถ่ายรูปภาพให้ดูนะครับเนาะ บางคนก็เข้าใจมน บางคนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ คนเรามันเข้าใจผิดกันได้นะพี่น้อง โอเคนะฮะ ตอนนี้ถ้าน้ำมันเดือดมนก็จะเอาผักใส่เลยนะครับ เนี่ย หลังจากนั้นมนก็จะใส่ผักเขือเจือกก่อนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชะอมทีหลังนะครับ นี่ ใส่ลงไป ค่ะ อันนี้สุกแล้วมนก็ใส่ชะอมนะฮะ นี่มนก็จะใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ชะอมสดๆ ลงไป เพราะว่ามนแกงไม่หมด มนจะเอาไปกินกับส้มตำมั่งนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดมดส้มลงไปครับ เม็ดมดแดงลงไป แล้วก็แกงลงไปในหม้อนั่นแหละ อื้อหือ น่ากินมากๆ เลยครับ เห็นไหม แล้วก็มนจะเผาหนังนะครับ เอาไปกินกับ เผาเตาถ่านนะฮะ หนังวัว ครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้มนก็ขออนุญาตเผาหนังก่อน แล้วก็ไปกินกันนะครับ มาเลยครับ สวัสดี สวัสดีอีกครั้งนะครับ มา น่ากิน น่ากินมากๆ นะครับ ชิมเบิ่งว่าอร่อยหรือเปล่า มนคิดว่าอร่อยแน่ๆ นะฮะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีหนังเผา แล้วก็อันนี้กินกับน้ำปูนะครับ กินนะครับพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มนใส่ปูหินดอง หอมมากๆ แล้วก็น้ำปู ปูดองที่มนดองเองด้วย แล้วก็น้ำปูมาจากประเทศไทยด้วยนะครับ มดแดง เป็น มดแดงก็หาเองอะ หนังเผา มือมนนะมันแสบ มันโดนมดแดงกัด อร่อยฮะ อร่อยมาก ถึงมันเหนียวแต่มันอร่อย หนัง อยู่ประเทศไทยหากินไข่มดแดงสดๆ อย่างนี้ไม่มีครับพี่น้อง แต่ถ้าไม่อยู่แบบว่าต่างจังหวัดเนาะ ถ้าอมสดก็อร่อย ซดน้ำร้อนๆ ค่อยๆ เคี้ยว ครับ <coughs> แกงผักแบบหวานๆ มาจอดทีก็มา มาจอดทีก็มา อร่อยมากเลยนะ
မဵၼ်ဢၢႆႁၢင်ႈၼၼ်ႉလႄႈ။
မဵၼ်ဢၢႆၼမ်ႉပူၶႃႈ။
မဵၼ်ဢၢႆၼမ်ႉပူဢေႈ။
ဢရွႆႇ။
ၶီႈၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ႉပူ။
ဢရွႆႇ။
ၼမ်ႉပူ ဢီႈဢႄႇ ၶီႈလီဢႄႇၶႃႈ။
ႁေႃႈမႃးၵႃႈ ႁေႃႈမႃးဢွၵ်ႇၵႃႈၵႃႈ ႁေႃႈမႃးဢွၵ်ႇၵႃႈ။
อร่อยครับ แต่มนจะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปกินแล้วก็คลิปที่ทำกับที่แกงผักนะครับ ก็ยาวเกินไปนะครับ มนจะกินจัดหนักเข้าต้อง 2 วันแน่ๆ สองซ้ำแน่ๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ มาอะไรมั่งนี่แหละ